กันยากาเบอร์ เบอร์ เบอร์ สุดยอดราชบุรีเสียง ขอบคุณครับ นะครับเพื่อไม่ให้เกิดอันตรายด้านหน้าเนาะนะครับ
หมดแล้ว เขาจะไปบอกเขาจะไปตาม ให้ทุกคนได้เตรียมตัว เหมารถทัวร์เหมาขบวนรถไฟทั้ง รถไฟทุกขบวน กำลังมุ่งหน้าสู่ราชบุรีเพื่อวันที่1 กันยาเข้าคูหากาเบอร์หนึ่ง
ซึ่งผมเชื่อว่าวันนี้ชาวราชบุรีที่อยู่ในลานแห่งนี้เราไม่อยากได้ระบบการเมืองแบบนั้นใช่ไม่ใช่ พี่น้องครับซึ่งผมเชื่อว่าวันนี้ชาวราชบุรีที่อยู่ในลานแห่งนี้เราไม่อยากได้ระบบการเมืองแบบนั้นใช่ไม่ใช่ พี่น้องเกี่ยวข้องกับจังหวัดราชบุรีด้วย หนีไม่พ้นครับ คนที่ผมคิดว่าจะสามารถพูดเรื่องนโยบายพูดเรื่องปัญหาปากท้องพูดเรื่องปัญหาคุณภาพผมเชื่อว่าปัญหาหลักๆของพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอสวนผึ้ง
อำเภอห่างไกลถ้าเข้าถึงทุกอำเภอได้นี่ยอดเยี่ยมเลย
พี่น้องครับ เรื่องอุตสาหกรรมรถเมล์ไฟฟ้าผมคงไม่ต้องพูดมากคณะก้าวหน้าเคยทำทางนี้ผมจะเข้า ผมคิดว่าพวกเราเข้าอกเข้าใจ ของปัญหาของท่านดี สมัยที่ผมเป็นสสเขตบางแคครับ เวลาที่ผม
ให้กับนายกคนแรกในนามพรรคประชาชนนายก
แหล่งน้ำนโยบายแหล่งน้ำขนาดเล็กสำหรับเกษตรกรรายย่อยหรือผมเรียกว่าบ่อจิ๋ว ไม่ได้เป็นเรื่องใหม่เลยในประเทศนี้มีคนทำมาเยอะแยะแล้วในหลายจังหวัด แต่ท่านทราบไหมครับว่างบประมาณในปีที่ผ่านมาที่ดูแลพี่น้องเกษตรกร นะครับ แล้วเรายังทำรูทที่เส้นทางที่วิ่งในชุมชนเพื่อให้แตะกับสถานีรถไฟ
และเรามีบันได ในการที่จะไปถึงเส้นชัยส่งคุณชัยรัตน์ไปเป็นนายกอบจ.คนต่อไปครับพี่น้อง บันไดสองขั้นนั้น
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องราชบุรีขอเสียงรอบนึงครับ ฝนไล่มาแล้วสงสัย ต้องรีบปราศัยนะครับ กลัวจะอยู่กันไม่ถึงครบคนสุดท้ายนะครับผม ถ้าฝนมาจะกลับไปเนี่ยด้วยกันนะอยู่ด้วยกันนะ รอจนคนปราศัยคนสุดท้ายนะครับสัญญานะครับ อ้าว โอ้โหพูดถึงก็ฟ้าแลบเลยนะครับ อ่ะ นะก็มาย้ำอีกทีนะครับว่า เดี๋ยววันที่1 กันยายนนี้ก็เพราะนายกคนเก่าเนี่ย เขาลาออกไปแล้ว ใครมาแล้วนั่น เอาหัวหน้าเท้งมานะครับเอาตบมือ หัวหน้าเยอะเลยเนี่ยวันนี้เดี๋ยว3หัวหน้ามาหมดนะ มีต๋อมเท้งทิม อ๋อถอมเหรอ อ๋อเขาจะเอาให้เป็น ทอทหารให้ได้อ่ะไม่เป็นไรผมเช็คก่อนนะครับ1 กันยากาเบอร์1 กันยากาเบอร์1 กันยากาเบอร์1ราชบุรีต้องดีกว่าเดิม เอานี่จะเป็นสนามมันเปลี่ยนแปลงช้าครับพี่น้อง แล้วพรรคก้าวไกล แต่พรรคก้าวไกลเรายังยืนยันว่าเราต้องให้ความสำคัญกับการเมืองท้องถิ่น ไม่ใช่เพราะว่าวิธีคิดแบบเดิมครับ ส่วนใหญ่วิธีคิดแบบเดิมคืออะไร เรา ส่งเลือกตั้งท้องถิ่นมีนายกอบจมีส
ขอเสียงคนที่รักประชาธิปไตยหน่อยแล้ว ขอเสียง
เมื่อแข่งนโยบายไม่ได้
เอาเลย
เริ่มแล้วเป็น
ให้ทุกท่านนะคะ สามารถที่จะเข้าชมการประชุมสภาทุกๆครั้งได้ผ่านทางไลฟ์สดเลยค่ะ และการพัฒนาเว็บไซต์ค่ะ
โอ้สวัสดี